น้องกรณ์เลเวล2นะคะ
วันได้หนึ่ง
90 74 85 เซตศูนย์ตอบ ได้เท่าไหร่อ่ะคำตอบให้คุณหน่อย199โอเคต่อไป87 60 14เซตศูนย์ได้161โอเคต่อไป77ลด37 74เซตศูนย์ตอบ94ลด40 95เซตศูนย์ตอบโอเค98 81 70เซตศูนย์ตอบ81 65ลด35เซตศูนย์ตอบ โอเคครับต่อไป72 57 82ตอบเลยครับ3ใช่ครับ339 39 28 16ตอบเลย